ต่อไปนะครับหน้า112นะครับก็ต้องใช้ตารางของอันนี้มาช่วยนะครับอย่าลืมเปิดกลับไปดูนะอ้าวทีนี้ครูแชมป์ก็อ้างเลยละกันเนาะ จากตารางที่พบนะครับ น้ำอุณหภูมิ0องศาเซลเซียสนะครับ น้ำ100กรัม จะมี โพแทส เซียม ไนเตรต ละลาย นะครับมากที่สุดเรามาดูซิ0องศานี่ตรงนี้ 13.3 3.3 กรัม นะครับ น้ำ1กรัม มีโพแทสเซียมไนเตรตละลายได้นะครับก็เป็น 13.3 คูณ 1 หารด้วย100แล้วก็คูณ 1 เข้าไปนะครับ ทีนี้น้ำเท่าไหร่ น้ำ350ใช่ไหม น้ำ350ก็จะมีโพแทสเซียมไนเตรตเนี่ย 13.3 คูณ350 หาร 100 นะครับข้อนี้ ก็คำนวณมาตัด0ตัด0ครับก็จะได้นะครับ 46.55 กรัม อ้าวมาร์คคำตอบไว้ก่อนเดี๋ยวมันต้องใช้ ต่อไป ก็ ไปดูนะครับ ที่อุณหภูมิ นะครับอุณหภูมิ40องศา นะครับ40องศา มีไหมใช่ไหม เอ้ย20สิ ที่อุณหภูมิ20ที่อุณหภูมิ20มาเรามาดูนะ 31.6 31.6 นะครับเราก็มาเขียน น้ำ100กรัม มี โพแทส เซียม ไนเตรต ละลาย 31.6 ใช่ไหมลองดูดิ ใช่ 31.6 กรัม น้ำ1กรัม เทียบจากตัวอย่างมาได้ คูณ1หาร100อ้าว1เราก็ไม่ต้องนี่ละอ้าว น้ำเท่าไหร่นะ350กรัม มีโพแทสเซียมไนเตรตนะครับ 31.6 คูณ ส่วน 100 คูณ 350 0 ตัด 0 ไปตืดตืดตืดก็ได้ทั้งหมด 47.4 กรัม ยังไม่จบนะครับ ต้องเอาตัวเลข 2 อันนี้มาคำนวณนะ ทีนี้เขาบอกว่า มันจะละลายได้มากกว่ากันเท่าไหร่ใช่ไหม จะละลายได้มากกว่ากันนะครับ เราก็เอามาตั้งนะครับ 47.4 ลบ 46.55 คำตอบที่ได้คือ 0.85 กรัมนะครับ นี่คือคำตอบสุดท้ายนะหยุดวิดีโอแล้วบันทึกนะครับ หยุดวิดีโอแล้วบันทึกได้ โอเค เดี๋ยวครูแชมป์ขอไปส่วนต่อไป ส่วนประกอบของดินนะครับ ส่วนประกอบของดิน ได้พูดไปแล้วเนาะในส่วนของเนื้อหา ดินมีส่วนประกอบสำคัญคือมีอนินทรีย์อะแปลว่าไม่ อนินทรีย์วัตถุ 45% มีอินทรีย์วัตถุจากธรรมชาติ 5% มีน้ำและอากาศอย่างละประมาณ 25 นะครับ ถ้าโจทย์บอกมาเราก็มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ เราก็มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์อย่างที่บอกนะครับ ไม่ยาก ไม่ยากนะ เราลองมาดูตรงนี้ สำหรับที่ดินสำหรับเหมาะการเพาะปลูก มีอันนี้เท่านี้ มีอันนี้เท่านี้ มีอันนี้ เหมือนเมื่อกี้ได้เลย ถ้า 500 จะมีอินทรียวัตถุกี่กรัม นี่เขาต้องการ เขาถามว่ามีอินทรีย์วัตถุกี่กรัม ลบก่อน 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 เปลี่ยนใหม่ แสดงว่าดูตัวไหน ดู 5% นะครับ ดู 5% แล้วก็มาเทียบสิ ถ้าดิน นะ ดิน 100 กรัม จะมีอินทรีย์ใช่ไหม มีอินทรียวัตถุเนี่ย 5 กรัม ดิน 500 จะมีอินทรียวัตถุเนี่ย 5 คูณ 500 หาร 100 เราก็เอา 0 ตัด 0 นะครับ เราก็เอา 0 ตัด 0 ตืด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  5 5 25 เพราะฉะนั้นคำตอบคือจะมีอินทรีย์วัตถุ 25 กรัมนะครับ ก็เป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆนะ เดี๋ยวเรามาดูในหน้า 123 กัน